สวัสดีครับอยู่กับลุงนะครับ วันนี้ลุงมีไม่ใช่ของเล่นนะฮะแต่ว่าลุงเคยรีวิวตัวนี้ไปนะครับ สิ่งที่จะรีวิวต่อจากตอนนี้ก็คือเป็นขนม ที่เป็นไดโนเสาร์นะครับวันนี้จะมาแปลกนิดนึงนะฮะเพราะว่าเห็นชิ้นนี้ ลุงไม่ได้ส่งเสริมให้เด็กๆ อยากรับประทานขนมหวานพวก เยลลี่หรือว่าพวกที่มีน้ำตาลเยอะนะฮะแต่ว่าลุงเห็นว่ามันแปลกก็เลยอยากจะซื้อลองมารีวิวให้ดูกันนะครับอ่ามันเป็นขนมที่ชื่อว่า Trolli Dino Rex นะครับ Extra Sour นะครับก็คือจะเปรี้ยวมากขึ้นพิเศษนะครับโอ้โห ฟังดูก็ดูว่า มันก็ดูน่าจะหวานนะแต่มันเปรี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ Dino Rex ขนมขบเคี้ยวหนึบรสเปรี้ยวนะครับกลิ่นผลไม้รวมโอเคเรามาดู ว่าเจ้า Dino Rex หน้าตาเป็นยังไงนะฮะ หลังซองนี่เขาก็จะพยายามเตือนคนรับประทานนะครับหรือเตือนเด็กๆว่าเออรับประทานแต่น้อยนะ อ่าเดี๋ยวลุงให้ดูใกล้ๆกันนะครับ อันนี้ห่อละสิบบาทเนาะของ เจอมาที่เซเว่นนะฮะ นี่ไดโนเล็กก็จะเป็นรูปทรงไดโนเสาร์ต่างๆนะครับ ดูหน้าตาเขาใกล้ๆกัน มันก็จะพิมพ์เหมือนกันนะนะแต่ว่าเขาจะทำเป็นสีแตกต่างกัน ก็จะมีอยู่เท่าที่ดูจากสายตาก็ประมาณ สองสาม สายพันธุ์นะฮะ นี่จะเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ อ่าเรามาดูอีกแบบนึงนะครับ ตัวนี้ชื่อ Bright Crawlers นะครับ Crawler เป็นสัตว์ประเภทเลื้อยคลานนะครับ หน้าปกก็เป็นตัวหนอนนั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นวุ้นเจลาตินสำเร็จสำเร็จรูปรูปหนอนนะฮะอ่าบอกชัดเจนว่าเป็นรูปหนอนนะ เด็กบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันดู หน้าหน้าซองแล้วมันดูไม่น่ากินเท่าไหร่มันเป็นรูปหนอนนะแต่พอเอามาดูแล้วเออสีสันมันก็สวยดีเหมือนกันนะ อ่าอันนี้ใช้สำหรับปาร์ตี้เล็กๆได้นะฮะแต่ว่า ก็อย่างที่บอกนะอย่ารับประทานเยอะอย่ากินกันเยอะนะฮะเอามายืดดึงๆได้เหมือนหนอนเลยนะครับ นี่ โอเคให้ดูพอสนุกสนานนะว่าเออเห็นของแปลกก็เลยอยากจะให้เด็กๆได้ดูกันนะครับ โอเคแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับของเล่นชิ้นต่อๆไปวันนี้ไม่ใช่ของเล่นนะนะ และวันนี้สวัสดีครับ